ครับผมปุ้ยเจบี ชาแนลครับมื้อนี้มาถ่ายเบื้องหลังมาถ่ายกี่กากนางเอกพระเอก ตอนถ่าย MV เพลงของคนกรุงเทพ ครับ
เพลงสองเศร้า
เพลงบักสองเศร้าเดี๋ยวทำมันครับไปเบื้องหลังกันครับ
เอาเชียร์เราบอกทำอะไร
เฮียหมูหยองขนาดคนกรุงเทพครับ
ไม่เอาบ่มีขันบ่
บ่ต้องคือถือไม้กูเบาว่าต้องจริงๆมันอยากได้ใส่ขัน
ขัน
ขันก็มีของเอาหน้า
การต่ออิสระแมนครับ อันนั้นจันดอนครับดอนนายู
ไอ้มดสองอยู่ทำนี่ไอ้หมุนไปยิง เดี๋ยวจะเดินมา ยังไม่ได้เพราะว่ากล้องฝั่งนู้นนั่งอยู่มา หลอกล่อกันนะเราต้องจริงจังหลายแบบ
ถามว่าเหนื่อยบ่ถามว่าเหนื่อยบ่
โอ้ยกูอยากให้นางเอกกินเหล้าได้เขาบอกว่าเขากินเหล้าแล้วเขาเล่นได้
ใช่ใช่กินได้
ซื้อเราโทรให้บังเอิญซื้อเรามา โทรให้บังเอิญซื้อเรามา
เลยได้ว่าฉากนี้ต้องหยอกล้อกันเป็นฉากซีนความรัก
ไอ้กินไว้เห็นเมากันไอ้กินไว้เห็นเมากัน
หลังอย่าเดินนะครับเด้อยัดเท่
ข้างหลังนั่งเลยไอ้เก้หนีไกล เอาเสร็จแล้ว ก็ต้องมีหนักเลย เอาหนักมาให้สมมติว่ายาวยาวมากเป็นแฟนกันนะครับก็ต้องไป
อีกมือนึงอีกมือนึงก็ได้ครับ
เอา เมื่อยบอเอาหน้ามาให้ ไอ้ก็ยิ้ม
เอาใจก่อนเดี๋ยวเอาใจก่อน
หยอกกัน
เอาใจก่อนนะ
เอาใจก่อนเอาแล้วแต่
เฮ้ยเข้านั้นได้เปล่ารถเบนซ์อ่ะเข้าตรงนั้นได้ป่ะ เอาบอกรถเบนซ์เข้าตรงนั้น
เข้ามาเลย
เก็บอารมณ์อยู่มือยอมไปครับ หนึ่ง สอง สามเอาพี่หมูหยองก้มลงไปหน่อย หนึ่งสองสามคิว คิว
ไอเอ๋
เป็นบอกไหนจ้าที่หลัง
เมื่อยบ่อาย
เมื่อยอยู่หรอ งานมือนึงมันก็ต้องเมื่อยอยู่แล้ว
บ่ ปล่อยแม่เก็บไป
โอ้เหงื่อออกตั้งหลายเลย น้องเป็นกำลังใจ
จับมือนะไอ้เป็นแฟนกัน
ไม่มีว่าง
แล้วก็เซ็นงาน
ว่างที่หลังไปเซ็น
หนูอยากกินหมูกระทะ แม่อายว่าสิพาหนูไปกินหมูกระทะตั้งหลายมื้อแล้วแต่ว่าอายไม่เคยว่างเลย
เดี๋ยวแรงนี้เดี๋ยวโอเค
อีหลีติ อย่าตัวเด้อ เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวเก็บไว้ตอน
สวยเปลี่ยนเสือเนี่ยไอ้หว่คือไหวเปลี่ยนเสือ มันเป็นเสื้อพนักงานเขาขายเสื้อ เขาขายเสื้อแฝงนะเนี่ยเขา จริง
ก็บ่อยมันเป็นเสียเนี่ย
เราขายเสื้อแฝงเราเสื้อเรา ตัวละ500ปุ่นอ่ะ
เอาไปยัง เอาไปยังเสือ เอ๊ะเอาไปยังเสือ เอาไปยัง
โอ้ยไปยังแล้วเสือเราไม่ได้ลงทุนหลายเด้เรากำไรได้เด้เราอยู่ได้ย้อนเสือเด้
เอาเสือว่าพี่บ่
บ่มี
ไอ้เราเฮ็ดแล้ว
ไอ้รู้ตัวไอ้รู้ตัวคนซื้อ ต้นทุนมันถึก
ถ้าขายจะได้ก็ ขายจะได้
ตัวละ100เรารับมาเราขายตัวละ500
โอ้ย
แพงโพด
แขนสั่นเรารับมา60 บาท
ขายตัวไหนมัน
400
โอ้กำไรอ่ะ
กำไรมหา
กำไรดีกว่าเสือป้อยเปลี่ยนเป็นตัวนี้เนาะ
แล้วตึกนี่เราขายได้ย้อน เราซื้อได้ย้อนเราขายเสือ
ขายเสือ
เดี๋ยวบอลตอนแรก
เอาอีกรอบนึง
ให้เข้าตรงนี้ครับ